ครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมนะครับ Guardian of the Castle กันนะครับผม กดเข้าไปนะครับ มาครับผม ครับเริ่มเกมครับเราจะโหหน้าปราสาทนะครับ ซึ่งจะมีตัวซอมบี้นะครับ spawn นะครับ แล้วทำการยิงซอมบี้นะครับ ให้หมดนะครับ เวลาเรา เราแม็กหมดนะเราก็จะกด R นะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนแม็กนะครับ แล้วก็ยิงนะครับยิง อันนี้กระสุนหมดแล้วครับ กด R ไม่ได้แล้ว ได้แล้วครับผม แล้วก็ยิงนะครับ ซอมบี้จะเพิ่มจำนวนขึ้นด้วยนะครับผม ไม่เหมือนกับ wave แรกนะครับ แล้วก็เลือดเนี่ยจะเพิ่มด้วยนะครับ เยอะมากครับ เยอะมากครับ ถูกมากด้วยครับผม เมื่อเราโดนตีนะครับ โดนตีเราจะลดนะครับลดเรื่อยๆนะครับ จนเราจะสีแดงครับ ถ้าแบบ เลือดลดเยอะมากๆ สองร้อยห้าสิบเราจะเริ่มแดงนะครับ ต้องระวังนะครับ ถ้าเราไม่โดนซอมบี้ตีเนี่ยเลือดเราจะ recharge ด้วยนะครับ คือถ้าเราโดนตีจนเลือดหมดเราจะจบ เราจะแพ้ทันทีนะครับ หมด wave นะครับผม ซอมบี้ตายหมด ก็จะขึ้นว่า คุณชนะแล้วนะครับ นี่ผมยืนให้ซอมบี้ตีเฉยๆนะครับ เพื่อดูว่าถ้าเราโดนตีจนเลือดหมดจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ เราก็จะแพ้นะครับ ขึ้นว่า you die หรือคุณตายแล้วนะครับ ก็นะครับเกมคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ